เวลาที่เรามีการปลูกบ้านใช่ไหมคะ หรือว่าสร้างตึกขึ้นมาเนี่ย หรือว่าสร้างศาลาวัดขึ้นมาค่ะ การที่จะให้ภิกษุนั้นไปทำพิธียกเสาเอกเสาโทนั้นก็ไม่ได้ มีในพระพุทธศาสนาค่ะ แล้วก็ไม่ใช่กิจของภิกษุในพระธรรมวินัยพึงกระทำด้วยค่ะ เพราะว่าการที่ จะปลูกบ้านหรือว่าจะสร้างศาลาวัดก็ตามค่ะ จะให้ภิกษุหรือว่าให้พราหมณ์หรือให้ลัทธิไหนก็ตามค่ะ ที่ไปทำพิธียกเสาเอกเสาโทนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานที่นั้นจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้ค่ะ ถ้าบุคคลที่อาศัยอยู่นั้นเป็นผู้ที่มากไปด้วยจิตที่เป็นอกุศล แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดค่ะ ซึ่งภิกษุในพระธรรมวินัยท่านจะไม่ ยกเสาเอกเสาโทหรือว่าทำพิธีกรรมนอกพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะว่าผิดพระวินัยค่ะ เป็นการหาเลี้ยงชีพในทางที่ผิด ซึ่งก็ไม่ใช่กิจของภิกษุพึงกระทำค่ะ เพราะว่าเมื่อเป็นผู้ที่สละชีวิตของผู้ครองเรือนออกบวชแล้วเนี่ยค่ะ ก็ต้องเป็นผู้ที่ศึกษาหลักธรรม เคารพธรรม แล้วก็เป็นผู้ที่น้อมประพฤติตามในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นไปทุกภพทุกชาติด้วยค่ะ แต่ไม่ใช่การไปทำพิธีกรรมนอกพระพุทธศาสนา การทำพิธีกรรมหรือว่าหาเลี้ยงชีพในทางที่ผิด ที่ขัดต่อหลักพระพุทธบัญญัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยของภิกษุไว้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของหมู่ภิกษุทั้งหลายค่ะ ซึ่งก็จะนำมาซึ่งการเดือดร้อนใจ ทีหลังด้วยค่ะ จากการที่ประพฤติล่วงพระวินัยค่ะ ถ้ามีอาบัติติดตัว ปลงอาบัติไม่ตก เมื่อ ขณะใดก็ตามที่จิตขณะสุดท้ายสิ้นสุดลงอะค่ะ ก็คือมรณภาพลง ก็จะปฏิสนธิเกิดในอบายภูมิทันทีเช่นเดียวกันค่ะ